ราคาเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยว่าราคาจับต้องได้ ไม่ต้องไปเป็นหนี้ ไม่ต้องไปผ่อนค่างวด ไม่ต้องไปผ่อนให้เสียดายดอกเบี้ยนะคะ แต่ถ้าถามว่าผ่อนผ่อนได้ไหมผ่อนได้ค่ะ
ผ่อนได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ขวัญ
สวัสดีค่ะน้องเต๋า
สำหรับวันนี้มิตซูสตราด้าสวยมาก ๆ พี่ขวัญ แล้วที่สำคัญปีรถก็ไม่เก่าจนเกินไป คันนี้เป็นสีน้ำเงินหรือเรียกไฮโซนิดนึงก็
น้ำเงินนะคะ
Midnight Blue
มิดอ๋อดูดีดูดีค่ะ
มิตซูสตราด้า สองจุดแปด จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันห้าราคาเพียง
สองพันห้า
หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยว่าราคาจับต้องได้ ไม่ต้องไปเป็นหนี้ ไม่ต้องไปผ่อนค่างวด ไม่ต้องไปผ่อนให้เสียดายดอกเบี้ยนะคะ แต่ถ้าถามว่าผ่อนผ่อนได้ไหมผ่อนได้ค่ะ
ผ่อนได้ค่ะค่ะ
ทั้งคู่เลยจัดไฟแนนซ์ได้ลูกค้าถือเงินดาวมาจัดไฟแนนซ์ได้ แต่จัดเต็มไม่ได้ฟรีดาวไม่ได้นะ
ใช
อันนี้ต้องใช้เงินดาวนะคะ
่ ค่ะ
กระจังหน้าเป็นกระจังหน้ารุ่นใหม่แล้วก่อนเปลี่ยนเป็นไททันนะคะ
อืมกระจังหน้าเดียวกับไททันเลยนะ
ตัวนี้ ใช่แล้วค่ะพี่ขวัญ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คือตัวเนี้ย
มัน มันก่อนเปลี่ยนเป็นแมเนจเชนเป็นไททัน
ถูกต้องค่ะปี สองพันห้า
อ๋อ
พอไททันจะเป็นปี ศูนย์หก ขึ้น ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดเป็นไททันแล้ว
ใช่ สีไม่ต้องเก็บนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องเคลียร์สีใหม่นะคะนี่สวยๆเดิมๆเลยนะคะสวยๆเดิมๆเลย
ค่ะ ค่ะ คันนี้ไม่มีบันได
คันนี้ไม่มีบันได
อ่าแล้วแต่ชอบ เอาแบบล้นๆ
คันนี้วัยรุ่นขับขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
แต่คันนี้ได้ได้ตัวอ่ากันอ่าคิ้วมา
คิ้ว
ยี่ห้อของเขาเลย
คิ้วกันศาสตร์นะคะอันนี้ได้คิ้วมา
อ่ากันศาสตร์มาเลยนะ
คันนี้ก็คือไม่ได้ใช้งานหนักนะคะ ลูกค้าค่ะ
ไม่ได้ใช้งานหนักทั้งคู่ลูกค้าใช่ไหม
ก็สวยเหมือนกัน คันนี้ก็จะเป็นตัวเมกานะคะ MEGA CAB ก็คือ cab ใหญ่เหมือนกันข้างหลังนั่งสบายนะคะ นั่งได้นอนได้ แล้วก็เบาะข้างหลังนะคะ เจ้าของเดิมเขาจะมีการแต่งเครื่องเสียงมานะคะทำให้ทรงเบาะสูงขึ้นนะคะ นี
อืม
่
มีเครื่องเสียงแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เต๋าแล้วก็พี่ขวัญนะคะ แล้วก็ทีมงานกฤษดากู๊ดค่ะทุกท่านนะคะ ต้องขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านด้วยค่ะ ที่อยู่ดูไลฟ์สดของเต๋าแล้วก็พี่ขวัญวันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ